สรุปผลการปฏิบัติงานอาสาสมัครศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาส ครั้งที่ 1 ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2565 ถึงเดือนมิถุนายน 2566 ทั้ง 5 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 การสำรวจความต้องการในการเรียนรู้ของประชาชน อาสาสมัครศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาส ได้ออกสำรวจความต้องการประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอวานรนิวาสทั้ง 14 ตำบล ในเรื่องการศึกษาสายสามัญ การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาพัฒนาสังคมชุมชน การศึกษาทักษะชีวิต การศึกษาเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการศึกษาตามอัธยาศัย ด้านที่ 2 การประชาสัมพันธ์ สื่อสารเผยแพร่ข้อมูล เพื่อสร้างโอกาสการเข้าถึงการเรียนรู้ของประชาชน อาสาสมัครศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาส ร่วมกับบุคลากร ได้จัดทำเผยแพร่รณรงค์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และรณรงค์การขับขี่ปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ จำนวน 1,500 คน ด้านที่ 3 การส่งเสริมสนับสนุน และร่วมจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยในชุมชน อาสาสมัคร สกร.อำเภอวานรนิวาส ร่วมกับบุคลากร สกร.อำเภอวานรนิวาส ร่วมประชาสัมพันธ์ รณรงค์การเลือกตั้ง รณรงค์โครงการเคาะประตูบ้าน ร่วมใจไปเลือกตั้ง ด้านที่ 4 การติดตามผลและดูแลการจัดกิจกรรมการศึกษาในชุมชน อาสาสมัคร สกร.อำเภอวานรนิวาส ร่วมกับบุคลากร ได้ออกติดตามเยี่ยมบ้านผู้ที่ผ่านการเรียนรู้ โครงการการศึกษาต่อเนื่อง และผู้ที่จบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่ 5 การสนับสนุนรวบรวมข้อมูลพื้นฐานด้านการศึกษาของประชาชนในชุมชน อาสาสมัคร สกร.อำเภอวานรนิวาส ร่วมกับบุคลากร ได้ออกสำรวจ รวบรวมข้อมูลพื้นฐานในชุมชน เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการส่งเสริมให้ความรู้ในการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทั่วไป
ติดตามเราได้ที่ เฟซบุ๊ก สกร.อำเภอวานรนิวาส และทาง www.sakon.nfe.go.th/wanoniwat.